คือเรื่องมันดำเนินตอนที่ผมอยู่ประมาณอ่ามหกใช่แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงกีฬาสี แล้วช่วงมหกเนี่ยผมเป็นช่วงที่ผมบ้างานมากคือแทบไม่ทำอะไรเลย ทำแต่งานงานนู่นงานนี่เต็มไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราจะขึ้นมหาลัยแล้วนะ เราก็ต้องแบบเก็บพวกผลงานทำนู่นทำนี่ทำ port แล้วเราแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างทำอะไรเลยครับคือเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีทำแต่งานเราก็เลยอยากจะหากิจกรรมอะไรที่แบบผ่อนคลายหน่อยสร้างสรรค์หน่อยเราก็เลยแบบไอ้เหี้ยแบบไปช่วยงานกีฬาสีเงี้ยไปจัด stand ไปยกของนู่นนี่นั่น ว่าสนุกดีนะแต่ว่าทีเนี้ย มันรู้สึกยังเบื่อๆอยู่เราก็เลยไปได้ยินว่าช่วงพาเลทเนี่ยกีฬาสีเนี่ย มันมีกิจกรรมสามารถเข้าร่วมได้ก็คือพวกแต่งตัวแต่งคอสเพลย์พวกเนี้ยเออ มันเข้าร่วมได้เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาอนุญาตปกติเขาไม่อนุญาตนะครับแต่ว่าปีนี้เขาอนุญาตเป็นครั้งแรกเพราะว่ามีคนไปขออนุญาตมา แล้วก็เลยแบบไอ้เชี่ยแม่งน่าสนใจว่ะแล้วก็เลยเข้าร่วม เราลงทุนถึงขั้นแบบไปซื้อชุดซื้อวิกมาเลยนะเออแต่วันนั้นเราไม่ค่อยดูอนิเมะด้วยเรานึกไม่ออกว่าเราจะแต่งตัวอะไรดี เราก็เลยไปดูอนิเมะสักหน่อยช่วงนั้นกำลังติดดาบพิฆาตอสูรด้วยเราก็เลยเอาเคียวจูโร่เรโคคุจิโร่เนี่ยมาแต่งหน่อยเราถึงขั้นแบบลงทุนนะครับผมซื้อวิกซื้อชุด มาแต่ว่าตอนนั้นน่ะยังเซตวิกไม่เป็นเลยแต่งหน้าก็ไม่เป็นนะครับอายไลเนอร์ blush eye พวกเนี้ยรองพื้นกูยังไม่รู้จักเลยนะครับผมแต่งหน้าไม่เป็นเซตวิกก็ไม่เป็นนะครับให้น้องสาวเซตให้เซตที่ทำได้ครับตอนนั้น แล้วสั่งมาเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะร้านไม่ค่อยมีคุณภาพเพราะว่าชุดมันค่อนข้างที่จะเออ กระดุมแม่งกระดุมเสื้อมันจะหลุดอยู่แล้วอะทำให้มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับผม ทีเนี้ยมันก็เริ่มเดินกันช่วง เจ็ดโมงแล้วก็มาเตรียมตัวกันตีห้านะผมก็ให้มาตั้งแถวอยู่ที่หน้าศาลากลางเมืองก็ตอนนั้นผมมาถึงประมาณตีห้าครึ่งเกือบหกโมงแล้ว ก็ไปช่วยพวกเพื่อนจัดพวกขบวนพาเหรดก่อนแล้วค่อยมารวมตัวนะผมแต่วันนั้นตอนผมมาครั้งแรกคือแบบไอ้เหี้ยคนโล่งเลยแบบไอ้เหี้ยนึกว่าจะมีกูเดินคนเดียวนะ <laughs> นึกว่าจะมีแบบเล่นกูคู่เดินคนเดียวจริงๆไม่ใช่ครับคนอื่นก็ไล่ตามมาเรื่อยนะผมสุดท้ายก็มีคนเยอะเลยคือเยอะมาก แล้วก็มาตั้งแถวนะผมตามรูปเนี่ยอ่าแล้วก็จะตั้งแถวแบบนี้นะผมส่วนไอ้หัวส้มๆด้านหลังนั่นก็ผมเอง นะผมคือวิกวิกมันทุเรศมากจริงๆนะ พอเราเริ่มเดินกันเนี่ยทำให้รู้เลยว่าไอ้ <laughs> แม่งร้อนคือร้อนมากแต่วันนั้นคือแบบแดดส่องมากันแบบโอ้โหทวีคูณแบบไม่ลืมหูลืมตาผมคือแบบมันแดดมาแรงมากจริงๆบางคนนี่ถึงขั้นแบบเป็นลมนะผมคือผมจำได้เลยว่ามันจะมีสีเขียวอะนางนพมาศของสีเขียวที่เป็นนางงามมั้งประจำสีอะถึงขั้นเป็นลมนะผมอ้วกแตกกลางขบวนพาเหรดเลยผมคือมันไม่ไหวจริงคือมันร้อนมากนะผมชุดคอสเพลย์เราก็ร้อนนะผมคือคิดสภาพดูนะครับผมเป็นเลโกคุเนี่ยชุดมันอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันมีบางคนอะแต่งเป็นพวกเกนชีแพ็คหรือว่าด้อมเกมต่างๆผมคือชุดมันอะรัดกว่านี้เยอะแล้วก็พ็อปกว่านี้เยอะคือแบบมันทนไปได้ไงก็ไม่รู้นะผมคือแบบโคตรเก่งอะเราจะเดินไปสักพักเนี่ยเราก็จะคือมันเดินนานมากมันหยุดจุดเดินเดินนะไม่รู้เป็นอะไรตอนเรามาถึงประมาณหน้าโรงเรียนเนี่ยเออแล้วก็มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วแล้วก็เดินเข้าไปตรงสนามกีฬาสีนะครับคือมันจะเป็นสนามใหญ่ๆตรงกลางนะผมแล้วก็มีพวกสแตนชีเนี่ยล้อมรอบซึ่งเราก็เดินเข้าไปคือตอนแรกอ่ะผมนึกว่าเราจะ เดินแบบโชว์ตัวก่อน คือเข้าใจแบบแบบสนามบอลอ่ะมันจะมีวงกลมใช่ไหมเรานึกว่าจะเดินโชว์ตัวก่อนแบบเดินไปวงกลมก่อน แล้วค่อยเดินออก แต่จริงไม่ใช่ คือมันจะมีทางเข้ากีฬาสีอยู่ด้านข้าง มันจะมีทางเข้าสนามหญ้าอยู่ คือเราเดินไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดินออกทางช่องนั้นไปเลยครับ คือไม่เดินโชว์ตัวอะไรทั้งสิ้น ทำให้แบบ จังหวะนั้นผมไม่รู้สึกอะไรนะ แต่พอเวลาผ่านมาปุ๊บอะแล้วก็รู้สึกแบบเสียดายนะผมแบบชุดบางคนเขาก็ซื้อมาเช่ามานะผม ทำให้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะแต่วันนั้นก็เดินออกไปเลยจังหวะเดินออกไปแล้วผมก็เจอเพื่อนผมแม่งทักผมบ้างว่าแบบไอ้เหี้ยมึงแต่งตัวอะไรอ่ะเรนโกคุเหรอมันมีทักอย่างนี้มาแล้วผม แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปเออมันมีคนขอถ่ายรูปเนี่ยผมบางคนแบบชื่นชอบตัวละครที่เราแต่งเนี้ยแล้วเขาอยากจะเห็นตัวละครตัวนี้ออกมาเดินในชีวิตจริงเขาก็แบบมาขอถ่ายผมจังหวะนั้นแบบ ผม ยังแต่งเหี้ยอยู่ <laughs> ใช้คำว่าเหี้ยเลยดีกว่าคือมันไม่มีความสวยไม่มีความเท่อะไรครับผมคือไม่ได้แต่งหน้าอะไรเนี่ยก็ไม่ได้แต่งคอนแทคเลนส์กูก็ไม่ได้ใส่อ่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมเพราะว่าจังหวะนั้นคือทำอะไรไม่เป็นเลย ก็เดินเข้าไปครับผมแล้วก็มาที่ห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวของเราเนี่ยคือมันเป็นห้องฟิตเนสที่ไม่ใช่ฟิตเนสเข้าใจปะคือมันเป็นห้องเปล่าๆห้องกระจกที่ติดแอร์ทุกอย่างพร้อมพื้นอะไรพร้อมหมดยกเว้นเครื่องฟิตเนสเพราะว่าเขายกเลิกไปก่อนเพราะว่าช่วงโควิดเขาเลยไม่ได้ทำ ทีเนี้ยพวกผมก็ไปเข้าไปข้างในไปถอดชุดถอดอะไรให้มันสบายตัวก่อนแล้วก็นอนพักกันสักหน่อยนะผมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องแต่งใส่ชุดกีฬาสีไปข้างนอกต่อเพราะว่าเขาให้เราอะแต่งแค่ชั่วคราวเฉยแล้วก็ให้เราไปเชียร์กีฬาสีต่อทีเนี้ย พอพักไปสักแป๊บอะมันก็เริ่มได้เวลาแล้วแต่ละคนก็เริ่มถอดชุดแล้วก็ใส่เสื้อกีฬาสีแต่ว่าต้องใส่วิกไว้เพราะว่าวิกบางคนมันเช่ามาทำให้ถ้าเสียทรงอ่ะเดี๋ยวมันจะกระทบถึงกระเป๋าตังค์พวกเขานะครับผมบางคนก็ใส่วิกไปเชียร์ด้วยแต่ว่าผมอ่ะเป็นหนึ่งคนที่เอ่อยังใส่ชุดต่อเพราะว่าเข้าใจแบบกูซื้อชุดมาซื้อดาบมาซื้อทุกอย่างมาคือมันหลายบาทนะผมทำให้ผมเนี่ยอยากใส่คุ้ม รุ่นน้องบางคนก็ยังใส่อยู่นะผมแล้วก็น่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมอ่ะได้รู้จักกับพวกรุ่นน้องกลุ่มนึงเออเรียกว่ากลุ่มคอสเพลย์แล้วกันในโรงเรียนอ่ะเป็นรุ่นน้องกลุ่มที่อยู่ด้วยกันนานที่สุดแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่เพราะว่ารุ่นน้องส่วนใหญ่ที่อยู่กับผมอ่ะคือมันจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งปีหรอกแล้วมันก็ล้มหายตายจากกันไปแต่ว่าพวกนี้อยู่กันได้นานที่สุดแล้วไอ้พวกนี้นะครับที่เป็นตัวชนวนจุดไฟให้ผมเริ่มคอสเพลย์อย่างจริงจังนะผมเรียกว่าจริงจังได้เปล่าวะเรียกว่าเป็นงานอดิเรกดีกว่าเวลาแบบทำอะไรว่างๆเงี้ยว่างๆไม่มีอะไรทำก็แต่งคอสเพลย์ไปงานกันบ้างครับเดือนละเดือนละครั้ง แรกๆก็ยังสนุกสนานมากครับผมสนุกสนานมากเพราะว่าเราเพิ่งเข้าไงเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการเลยมากแต่พอเข้ามาเลยกูเริ่มรู้จากความ dark แล้วแต่ก็สนุกดีครับผมเพราะว่าผมได้มีอะไรทำบ้างได้เข้าสังคมบ้างคือแบบตั้งแต่ทำงานมาเหนื่อยอ่ะได้เข้าวงการพวกนี้ได้รู้จักรุ่นน้องพวกนี้ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่อ่ะ แบบทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเลยอ่ะทำให้ผมกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยคือเรียกได้ว่าถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ในวันนั้นอ่ะไม่มีผมในวันนี้เดี๋ยวทุกวันนี้ก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่หลายๆคนได้รู้จักเพื่อนหลายคนใหม่ๆต่างๆมากมายนะผมก็ขอบคุณไอ้พวกรุ่นน้องพวกนั้นที่พาผมเข้าวงการนี้มาอย่างจริงจังนะผมเพราะว่าผมกะแค่จะแต่งแค่กีฬาสีแค่นั้นจบแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็ดึงผมมาไกลมากก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะผมบ๊ายบายจ้ะ